สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแกะกล่องทั้งหลาย วันนี้พ่อเอกได้อะไรมา เรามาดูกันอย่างเร็วๆอ๋อมันคือ power bank ครับผม power bank ขนาด 30,000 มิลลิแอมนะครับ อันนี้ใครจะเดินทางต่างประเทศสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้สบายเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันว่าหน้าตากล่องข้างในจะเป็นแบบไหนนะครับ เป็น power bank ที่หนาพอสมควรเลย เดี๋ยวพ่อเอ๋ขอดูก่อนนะครับ ค่อนข้างหนาข้างในเขียนว่า 30 มีปุ่มกดเช็คไฟได้นะครับ ตอนนี้มีไฟชาร์จมาอยู่ถึง 85% ครับ ด้านหลังก็จะมีสาย สามารถเอาสายเนี่ยเข้าไปชาร์จกับตัว มือถือของเราได้เลย ไม่ต้องพกสายให้วุ่นวายยุ่งยากนะครับ ค่อนข้างจะดีมีสายครบตั้งแต่ Micro USB USB Type C แล้วก็ Lightning ครับ อันนี้จะมี สลักเปิดมาสามารถวางมือถือพิงได้สบายมือถือไม่ล้มนะครับ เป็น standee ของมือถือได้เลย ก็โอเคครับ อันนี้พ่อเอ๋ชอบมากแต่น้ำหนักอาจจะหนักไปนิดนึง ด้านหน้าก็จะมีที่เสียบสายชาร์จครับ ทั้ง USB Type A และ USB Type C นะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดไฟสามารถใช้เป็นไฟฉายได้ด้วย เยี่ยมมากๆเลย หน้าตาก็ค่อนข้างจะดูหล่อเหลาเอาการนะฮะ แต่ความหนาๆไปนิด แต่ว่าโอเคกับสิ่งที่เราจะได้คือ 30,000 มิลลิแอมป์โอเคครับผมขอบคุณมากครับ